สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับมากันที่เรื่องแรกครับมีการระบุออกมาครับจากเรคคอร์ดโดยที่การเล่นข่าวเนี่ยบอกว่าเชลซีมีการปิดดีลคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้มาร่วมทีมได้แล้วนะครับด้วยสัญญาเรื่องของการจ่ายค่าสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรนะครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยนะฮะมีการปฏิเสธเกี่ยวกับข้อเสนอจากฝั่งเปแอสเชนั่นเองโดยที่เลือกย้ายมาเชลซีมากกว่านะครับโรมาโน่นักข่าวคนดังเนี่ยรายงานออกมานะครับว่าเชลซีเนี่ยมีความมั่นใจอย่างมากแต่ยังคงไม่ประมาทจนกว่าจะถึงขั้นตอนของการทำเอกสารเพราะว่าเคยมีบทเรียนจากในดีลของเอนโซ เฟอร์นันเดสที่มันยืดเยื้อนั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมาภาพรวมนะครับเนี่ยตามรูปภาพเลยนะฮะหรือว่าตามหน้าจอนี้แหละส่วนมิดฟิลด์หนึ่งรายครับที่มีข่าวตามรายงานจากเดอะการ์เดียนนะครับสื่อดังเนี่ยก็ได้มีการระบุว่านอกจากโมเดลอูกาเต้ของลิสบอนแล้วยังมีในรายของมอยเซส ไคเซโดครับมิดฟิลด์ของทางไบรตันก็อยู่ใน list รายชื่อที่เชลซีต้องการแต่ว่าราคาที่ไบรตันต้องการเนี่ยอยู่ที่ 80 ล้านปอนด์ได้ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆที่ทางเชลซีต้องหาทางออกให้ได้นะครับประเด็นของฮูโก ยอริสนะครับผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ของทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยออกมายอมรับครับว่าเขาเนี่ยเปิดกว้างสำหรับความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากท็อตแนมสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ปลายทางก็อาจจะกลับไปลีกฝรั่งเศสลีกบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ดูซาน วลาโฮวิชครับตอนนี้มีรายงานกันออกมานะครับจากกาเซตาเดโลสปอร์ตมีการระบุว่ายูเวนตุสมีการตั้งราคาค่าตัวของดูซาน วลาโฮวิชเอาไว้แล้วนะครับซึ่งยูเว่ขอขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านยูโรครับถ้าเกิดมาในระดับนี้พร้อมที่จะพิจารณาการปล่อยตัวดูซาน วลาโฮวิชทันทีนะครับโดยที่ผ่านมาทางนักเตะเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกเชลซีนะครับแอตเลติโกมาดริดนะฮะรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับประเด็นของเอเดนอาซาครับล่าสุดทางเรอัลมาดริดก็แถลงการแยกทางกับเอเดนอาซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ตั้งแต่เอเดนอาซาย้ายมาร่วมทีมก็ไม่ได้แบบมีโมเมนต์ที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องของความฟิตแล้วก็อาการบาดเจ็บด้วยนะครับอีกหนึ่งรายครับที่เรอัลมาดริดประกาศอย่างเป็นทางการก็คือมาโก อาเซนซิโอจะอำลาสโมสรหลังจากหมดสัญญาลงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยที่มีข่าวเชื่อมโยงย้ายไปเปแอสเชแบบไร้ค่าตัวด้วยนะครับคอนเฟิร์ม 100% นะครับส่วนในดีลของโดมินิก โซโบสไลนะครับทางนักเตะเปิดโอกาสในเรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งอาจจะมาลงเอยที่สโมสรนิวคาสเซิลที่มีข่าวอย่างหนักในช่วงนี้ก็ได้นะฮะตามรายงานจากสกายปอร์ตเยอรมันนะครับแล้วก็เรียวเนลเมสซี่ครับตอนนี้มามีข่าวกับหลายๆลีกบางสื่อบอกว่าลีกทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะฮะหรืออาจจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยที่มองกันได้ว่าเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าเป็นปลายทางที่น่าสนใจในลีกอังกฤษส่วนลีกอื่นๆอย่างเช่นบาร์เซโลนาก็ยังไม่สามารถตัดตัวเลือกนี้ได้ที่เป็น ทีมที่คุ้นเคยหรือบ้านเก่านั่นแหละนะฮะรวมไปถึงอินเตอร์ไมอามี่ครับทีมจากลีกอเมริกาก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ